สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะนกจะมาอัปเดตสิว สัปดาห์ที่ 29 กันนะคะ สาเหตุที่อยากจะอัปเดตสัปดาห์นี้นะ ก็เพราะว่าจะอวดสิว ฟังไม่ผิดค่ะ เพราะว่านกจะมาอวดสิวจริงๆ เพราะว่าตั้งแต่นกรักษาสิวด้วยตัวเองมาใช่ปะคะก็จะไม่ค่อยเจอเหตุการณ์แบบนี้สักเท่าไหร่ในช่วงที่ผ่านการรักษามา 3 เดือนแล้วนะคะ สิวสัปดาห์นี้ทำไมต้องอวดอยากอวดเหลือเกิน ก็คือว่ามันเป็นสิวที่เกิดจากสุขภาพภายในที่ นกเนี่ยได้ถ่ายรูปไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ วันนี้บังเอิญช่วงที่แบบสิวยังเป่งๆอยู่เนี่ยก็อยากจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าเป็นมายังไงทำไมถึงเป็น คือ จากสัปดาห์ที่แล้วอะค่ะที่นกบอกไปแล้วว่านกจะมีปัญหาเรื่องความเครียดเรื่องการนอนดึกใช่ไหมคะก็จะมีสิวขึ้นบริเวณโซนที่บ่งบอกถึงตับนะคะ ก็ที่ขึ้นประจำเลยนะคะ ก็คือจะเป็นช่วงนี้ค่ะ <laughs> อันนี้เม็ดใหญ่เลยนะคะ จะเห็นได้อันนี้เป็นสิวเม็ดใหญ่ๆเลยนะคะ ช่วงที่นกขึ้นนะคะ ตรงเป็นตรงนี้ นี่นะคะ 1ที่ขึ้นประจำนะคะ คือ1 2นะคะ 3นะคะ ประมาณ4ค่ะ ช่วงนี้นะคะ 5นะคะ 6 ตรงนี้นะคะ 7 8 9 10 ประมาณนี้ค่ะ คือนกจะขึ้นโซนที่มันเป็นบริเวณแนวคิ้วอะค่ะ ที่เป็นที่บ่งบอกถึงตับเนี่ย ขึ้นจะบ่อยมากเลยนะคะ และโดยเฉพาะตรงนี้ค่ะ เม็ดนี้ที่เห็นชัดๆเนี่ยนะคะ นกขึ้นเนี่ยค่ะ ที่เดิมซ้ำๆหรือว่าใกล้บริเวณเดิมมากเนี่ยซ้ำๆเม็ดเนี้ย ครั้งที่3แล้วนะคะ อันนี้คือจะเป็นบอกว่าสิวที่เกี่ยวกับเราความเครียดแล้วก็พักผ่อนน้อยนะคะ แล้วก็ มาต่อกันที่สิวอีกอย่างหนึ่งบ่งบอกในเรื่องของสุขภาพนะคะ ก็คือว่าช่วงที่ผ่านมาถ้าเพื่อนๆดูวิดีโอเนี่ยจะเห็นว่าปกตินกอะจมูกอะค่ะ จะแดง แล้วก็แบบเหมือนเวลาอัดวิดีโอนกจะชอบแบบ จับจมูกใช่ปะเพราะว่า นกมีโรคประจำตัวค่ะ คือเป็นภูมิแพ้นะคะ แล้วทีนี้คือถ้าอากาศเย็นๆ อากาศเย็นนะคะ แล้วก็มีฝุ่นนิดนึงอะไรเงี้ย นกก็จะแบบเกิดอาการคัดจมูก แล้วก็จะต้องแบบ เหมือนมีน้ำมูกคั่งอะค่ะ ก็จะคันๆอยู่ช่วงนี้เป็นประจำนะคะ แล้วทีนี้พอแบบ ช่วงอากาศหนาวๆอะค่ะ เราก็จะมีปัญหา ของสิวแบบนึงที่ขึ้นมาคือก่อนหน้าที่นกจะมาเริ่มต้นรักษาสิวด้วยตัวเองอะ นกไม่มีสิวลักษณะนี้นะ แบบนี้เลย คือถามว่าก่อนหน้านี้ปีก่อนๆอะมีไหม นกก็ต้องบอกว่ามีค่ะ แต่ว่า นกก็คิดว่ามัน นกตอนนั้นนกยังไม่รู้สาเหตุไงว่ามันเกิดจากอะไรก็คิดว่าสิวทั่วไปใช่ปะคะก็ไปหาคุณหมอบ้างกดบ้าง ลอกหน้าขัดหน้าอะไรเงี้ยทำบ้างอะไรเงี้ยค่ะก็เลยแบบไม่ได้ทราบแต่พอมาถึงปีเนี้ยค่ะปัจจุบันที่นกรักษาสิวด้วยตัวเองเนี่ยคือ นกว่านกก็ดูแลตัวเองค่อนข้างโอเค สิวที่นกขึ้นนกคิดว่าถ้านกขึ้นตรงเนี้ยนกเข้าใจนะนกเข้าใจเขาว่าทำไมเขาถึงขึ้นแต่พอว่าเป็นสิวเนี่ยค่ะช่วงตรงนี้นะ แล้วก็มีช่วงแก้มด้วยค่ะนกก็เลยแบบเกิดความ ไม่เข้าใจอะค่ะว่าทำไมสิวถึงมีลักษณะแบบนี้แล้วขึ้นตรงนี้อีกนะคะ ทีนี้ นกอะ ลองวิเคราะห์ดูแหละ หลังจากประมาณเดือนกว่าๆที่ผ่านมาค่ะเพราะว่า ปกติเวลานกเป็นภูมิแพ้ค่ะนกจะไม่ คือหลังๆอะนกจะไม่ทานยา คือวิตามินซีอะไรเงี้ยนกก็จะทานเสริมอยู่แล้วแต่ว่าด้วยปีนี้ค่ะน่าจะเป็นด้วยแบบสภาพอากาศมันค่อนข้างที่จะแปรปรวนทำให้แบบ วิตามิน <laughs> เหมือนเอาไม่อยู่อะค่ะแล้วแบบคือในช่วงในเดือนเนี้ยในเดือนที่ผ่านมาเดือนธันวาคมก็ต้องยอมรับว่านกอะพักผ่อนน้อยจริงๆแล้วก็มีในเรื่องของความเครียดด้วยทำให้เหมือนกับว่าแค่วิตามินเสริมอะค่ะมันไม่ได้ผล คือเพราะว่าเรายังมีจุดบกพร่องตรงอื่นใช่ปะ แล้วทีนี้มาดูกันต่อว่าไอ้สิวภูมิแพ้ของนกอะค่ะที่นกบอกว่ามันขึ้นอะมันขึ้นลักษณะไหนนะคะก็คือว่าถ้าเพื่อนๆนะคะที่ดูวิดีโอนกอยู่นะแล้วเป็น แฟนเพจนะคะของ Nok's Pimples อยู่นะคะให้เข้าไปที่อัลบั้มความรู้เพิ่มเติมนะคะจะมีรูปหนึ่งที่เป็นผู้หญิงฝรั่งนะคะแล้วก็จะมีเขียน บอกเยอะแยะเลยอะว่าสิวที่ขึ้นบริเวณไหนจะบ่งบอกถึงอวัยวะส่วนไหนนะคะคือในโซนเนี้ยค่ะที่ขึ้นนะคะถ้าไปดูตามรูปนะเนี่ยค่ะโซนนี้นะคะที่สิวตรงนี้ขึ้นก็คือ ไม่ใช่เหนือปากตรงนี้นะคะคือจะเป็นบริเวณเนี่ยปึ๊บเนี่ยค่ะ สองข้างเลยนะคะคือว่าจะเป็นในส่วนที่บ่งบอกถึงปอด และในส่วนตรงนี้ค่ะ จะเป็นในเรื่องของหัวใจ โอเคทีนี้เรื่องหัวใจนกจะยังไม่พูดถึงก่อนนะเจ้าสิวเม็ดเนี่ยนกจะไม่พูดถึงนกจะพูดถึงเจ้าสิวเม็ดนี้นะคะแล้วก็สิวบริเวณข้างๆจมูกตรงนี้ด้วย ที่จะเล่าให้ฟัง คือว่า นกอะสิวที่ขึ้นบริเวณที่เป็นภูมิแพ้ค่ะตรงเนี้ย มันคงไม่เห็นเนาะเพราะว่านกพยายามจะถ่ายรูปให้มาอินเสิร์ตในตอนท้ายวิดีโอละแต่ว่ามันทำได้ไม่ชัดอะค่ะก็ขออภัยด้วยละกันเอาเป็นว่าเดี๋ยวนกจะลองเล่าอธิบายรายละเอียดให้ฟังนะคะว่าขึ้นยังไงคือ สัปดาห์ก่อนหน้าเนี่ยค่ะ แล้วก็เดือนที่แล้วอะสิวนกขึ้นตรงเนี้ยค่ะเยอะมากเลย มันจะเป็นสิวแบบเม็ดเล็กๆประมาณปลายเข็มอะค่ะ แล้วจะเป็นแบบประมาณว่าตุ่มใสๆอะค่ะ คือถามว่าเอาเจ้าที่กดสิวอะค่ะ กดถามว่ามันออกไหม มันก็จะออกแตกๆ เหมือนเป็นลักษณะประมาณว่าเป็นน้ำใสๆออกมาค่ะ นกก็แบบ เอ๊ะ สิวอะไรเนี่ย สิวไขมันก็ไม่ใช่ สิวน้ำตาลก็ไม่ใช่ เพราะว่าเจ้าสิวน้ำตาลเนี่ยคงยากค่ะ เพราะว่านกอะคงมีน้อยอะ เพราะว่านกอะไม่ทานของหวานเบเกอรี่อะไรอย่างเงี้ยนานแล้วไง ก็เลยคิดว่าไอ้สิวขาวๆไม่น่าจะใช่นะ ตรงช่วงนี้นกก็เลยแบบ เอ๊ะ เกิดจากอะไรอะ ก็เลยโอเค อิกนอไป ไม่สนใจ ก็ไม่คิดอะไรใช่ไหมคะ จนเหมือนกับว่าเราปล่อยค่ะ ปล่อยให้อาการภูมิแพ้เราอะค่ะ แบบ เรื้อรังอะ จนแบบว่าเป็นสิวลักษณะคล้ายๆกันนะคะ แต่ว่าไม่ได้ขึ้นตรงช่วงนี้แหละ คือก่อนหน้านี้มันจะขึ้นเฉพาะช่วงนี้ใช่ไหมคะ จะแดงๆ แล้วก็ขึ้นเป็นเม็ดใสๆอะตลอดเลย แต่ทีนี้มันเริ่มลุกลาม ถามว่าลุกลามยังไง คือมันไม่ได้เห่อแบบ ใช้ศัพท์คำว่าลุกลามไม่ได้เนาะ คือมันเริ่มมีบางเม็ดอะค่ะ โผล่มาขึ้นบริเวณอื่นที่ไม่ใช่ตรงนี้แต่เป็นลักษณะเดียวกัน คือขึ้นตรงนี้ค่ะ เราจะชี้ให้ดูนะคะว่ามันขึ้นตรงไหนบ้างนะ เนี่ยค่ะ ตรงช่วงเนี้ยค่ะ นี่ด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ คือจะเป็นเม็ดเล็กๆประมาณปลายเข็มเหมือนกัน แล้วก็เป็นลักษณะเดียวกัน คือว่าเป็นตุ่มใสๆ คือ ถ้าเป็นตุ่มใสๆอย่างเงี้ย บางทีแล้วแบบมันลักษณะคล้ายๆแบบมันเล็กมาก บางทีเราจะมองไม่ออกว่ามันเป็นตุ่มใสหรือเปล่า คือ ถ้ามันเป็นแบบเคยนะ ถ้ามีหัวค่ะ แบบสิวหัวเปิดปะ เราก็จะแบบเหมือนเราจะแบบนกจะมีที่กดสิวก็คือจะแบบค่อยๆกดอะไรเงี้ยค่ะ แล้วแบบ ล้างหน้าน้ำอุ่นๆใช่ป่ะ แล้วก็แบบก็จะแบบก็จะมาแบบ เช็ดโทนเนอร์ เช็ดแอลกอฮอล์เสร็จก็จะมากดกด ปกติมันจะออกแล้วมันก็จะไม่ทิ้งรอยแผลเป็นนะคะ แต่ปรากฏว่าแล้วสิวเม็ดพวกเนี้ยค่ะ พอกดปุ๊บ ไม่ออกนะ คือถ้าออกจะเป็นน้ำใสๆ นกก็เลยแบบเฮ้ย ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่สิวทั่วไปที่เราแบบเคยเป็น นะคะ และทีนี้เจ้าเม็ดเนี่ยค่ะ ก็ มีสาเหตุทำไมเขาถึงอักเสบขึ้นมาเม็ดโตเหมือนกัน เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง คือเล่าถึงสิวของไอ้เจ้าภูมิแพ้ก่อน ดังนั้นสิวพวกนี้ค่ะ สิวที่เป็นนกบอกค่ะ เป็นใสๆเม็ดเล็กๆเนี่ย ที่เป็นสิวภูมิแพ้เนี่ย ตอนนี้ในสัปดาห์เนี่ยมันดีขึ้น ถามว่าทำไมดีขึ้น เดี๋ยวเอาเป็นว่านกจะขอทดลองอะไรบางอย่างสักนิดนึงก่อน สักประมาณ 1 เดือนถึง 2 เดือนนะคะ ว่าถ้าวิธีที่นก ลองปฏิบัติดูอะค่ะ มันใช่แล้วมันช่วยให้สิวพวกนี้ค่ะ มันอาการดีขึ้นจริงๆอะนกจะแบบค่อยนำมาเล่าให้เพื่อนๆฟังแล้วกันนะคะ เพราะว่าตอนนี้นกก็คือแบบ เหมือนอยู่ในช่วงทดลองอะค่ะ นกยังไม่กล้าที่จะแบบ บอกว่าเนี่ยคือเป็นคำแนะนำที่ทำเราได้ผล เพราะว่าตอนนี้คือมันถามว่าได้ผลไหมนะคะ ก็ได้ผลในระดับหนึ่งอะค่ะ ยังไม่ได้ถึง 100% อย่างที่นกคาดไว้ เพราะว่า มันยังมีบางส่วนที่นกจะต้องทดลองเพิ่มนะคะ ก็เอาเป็นว่ารอนิดนึงเนาะสำหรับ การบรรเทาเรื่องของอาการภูมิแพ้ แล้วก็ให้สังเกตสิวของภูมิแพ้นะคะ ก็เอาเป็นว่าถ้าสิวขึ้นในช่วงบริเวณนี้นะคะ หลังจากที่รักษาสิวด้วยตัวเองมาแล้ว สักระยะหนึ่งแล้วแบบไม่เป็นสิวแล้วอะแล้วมาขึ้นเนี่ย ถ้าเป็นสิวแบบเนี้ยก็คือให้ลองสังเกตดูว่าคุณมีอาการภูมิแพ้ไหมนะคะ แล้วก็ดูแลตัวเองเนี่ยได้ดีแค่ไหนเนาะ ทีนี้จบเรื่องสิวภูมิแพ้แล้วนะคะ ก็คือภูมิแพ้เราจะขอยกยอดไปไว้สำหรับวิดีโอ หน้าๆเลยเนาะ ไม่รู้เมื่อไหร่ เอาเป็นว่าถ้านก ได้วิธีแล้วบทสรุปยังไงจะอัปเดตวิดีโอให้ฟังกันนะคะสำหรับเรื่องของภูมิแพ้ ทีนี้มากันต่อในเรื่องของ วิธีการรักษาไอ้เจ้าสิวเม็ดเป่งๆของนกเนี่ย คือถามว่าทำไมแบบ จากสิวภูมิแพ้เม็ดเล็กๆทำไมแบบมันเม็ดโตขนาดนี้ คือว่าต้องบอกก่อนว่าไอ้เจ้าสิวเม็ดเล็กๆบางอันนะคะ มันจะแบบ ที่เป็นสิวภูมิแพ้ให้นกบอกนะคะมันจะแบบเริ่มฝ่อแห้งไปเองแหละหลังจาก ที่นกได้ทำอะไรบางอย่างกับมันใช่ปะแต่ว่าสำหรับสิวเนี่ยค่ะที่กลายเป็นสิวอักเสบตรงนี้นะคะ เป่งมากเลย สิวอักเสบ คือมันตอนแรกมันบอกว่ามันเป็นสิวอุดตันก่อนนะแต่พูดงี้ตอนแรกมันเป็นสิวอุดตันก่อนนะคะ ก็คืออยู่ใต้ผิวมาประมาณสัก 2-3 วันแล้วล่ะ ก็คือแบบตุยๆอ่ะ น่าจะเข้าใจเนาะตุยๆ แต่ว่าก็ไม่ได้แดงอะไรมาก แต่คือก็ไม่ได้ยุบอะค่ะ และทีนี้คือว่าประกอบกับว่าช่วงนี้ค่ะ เป็นช่วงที่ ประจำเดือนนกใกล้จะมาแล้วอีกประมาณสัก2สัปดาห์ ดังนั้นคือฮอร์โมนในช่วงนี้ค่ะ เขาเรียกว่าสิวฮอร์โมนก็ได้ไหม คือเรียกเป็นสิวฮอร์โมนก็ได้นะคะ นกไม่รู้ว่าจะใช้คำประมาณไหนดี คือสิวจริงๆแล้วอะสิวเม็ดเนี้ยค่ะ 1นะคะ 2นะคะ 3นะคะ แล้วก็ตรงนี้แดงๆนะคะ 4นะคะ คือสิว4เม็ดนะคะ จริงๆแล้วเกิดก่อนที่จะมี ใกล้ช่วง ก่อนที่จะมีรอบเดือนค่ะ แต่ว่าการที่สิวหายยากและสิวมันตุยๆจากแบบ อุดตันนะคะ จนกลายเป็นสิวหนองแดงๆบวมๆขึ้นมาเนี่ย เพราะอะไร นั่นก็เพราะว่า ช่วงก่อนที่จะมีประจำเดือนนะคะ ฮอร์โมนของผู้หญิงเนี่ยมันจะแบบเริ่มปรับเริ่มเปลี่ยนใช่ปะ ดังนั้นช่วงนี้ค่ะ ถ้าเราดูแลตัวเองได้ไม่ดีเพียงพอนะคะ มันก็จะเป็นการไปกระตุ้นนะคะ กระตุ้นสิวพวกเนี้ย ให้บวม คือนกว่านะช่วงก่อนที่จะมีประจำเดือนค่ะต้องดูแลสิวโอ้ยไม่ใช่ดูแลสิวดูแลสุขภาพตัวเองเนี่ยให้ดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเริ่มมีสิวอุดตันช่วงเนี้ยแล้วพอใกล้จะมีประจำเดือนใช่ปะมันเหมือนว่ามันจะไปกระตุ้นให้สิวพวกเนี้ยค่ะแบบแดงแล้วก็แบบ เป็นนานกว่าปกติอะค่ะ และทีนี้มาดูกันว่า ไอ้เจ้าสิวบวมๆแดงๆพวกนี้ค่ะนกทำยังไงให้แบบเขามีหัวแล้วเขาก็แห้งหายไปเนาะ ทีนี้มีจาก4เม็ดค่ะมันจะมีอยู่2เม็ดที่นกอะ ทำให้มันหายไปได้แล้วคือเม็ดที่1นะคือเม็ดนี้ และเม็ดอีกอันนึงนะคะคือเม็ดนี้ที่ตอนแรกค่ะคือเขาก็เป็นแบบอุดตันเหมือนกัน บวมๆตุยๆและทีนี้คือแบบ นกว่าคือเขาไม่ฝ่อค่ะนกก็เลยแบบจับ Acne Treatment Mask นะคะหรือว่ามาร์กอุ่นเนี่ยโปะๆเข้าไปพออีกสักวัน2วันเขาก็แบบว่าหัวเริ่มโผล่แล้วเขาก็แบบ หัวเขาก็อ่อนใช่พออ่อนปุ๊บเขาก็ หลุดไปได้ง่ายพอหลุดได้ง่ายปุ๊บสิวก็แห้งเร็วเลยอะค่ะทีนี้นกจะ ทำให้ดูว่า ทำยังไงทำให้สิวพวกนี้ยุบไปจริงๆแล้วคือ วิธีการก็ไม่ได้ยากอะไรอะค่ะก็คือว่าวิธีการก็คือว่าเราแค่ มาร์ก อุ่นเข้าไปที่หน้านี่แหละแต่สำหรับนกอะ นกรักษาสิวด้วยตัวเองมาหลายเดือนแล้วไงจะให้นกมามาร์กหน้าทิ้งไว้ทั้งคืนนกก็แบบ มันไม่ได้เป็นสิวทั้งหน้าค่ะก็เลยแบบไม่อยากมาร์กแล้วก็รู้สึกว่าอุ๊ยมันเปลืองเนาะดังนั้นนี่นกมีวิธีค่ะ มาร์กยังไงให้เจ้าสิวเนี่ยหายแล้วก็แบบได้ผลตรงจุดจะบอกว่า Acne Treatment Mask ที่นกจะให้ดูอะยังเป็นหลอดโบราณอยู่เลยยังเป็นตั้งแต่หลอดแรกที่นกเริ่มใช้นี่ นะคะหลอดนี้หลอดแรกตั้งแต่เดือนแรกที่เริ่มใช้จนตอนนี้ผ่านมาหลายเดือนหลายสัปดาห์แล้วก็ยังอยู่ อุปกรณ์นะคะก็จะมี Acne Treatment Mask นะคะของคุณเองหรือว่า Mask อุ่นเนาะที่เรียกกันและตัวที่2เลยก็คือไม่ยากเย็นเลยนะคะก่อนนอน นี่เห็นหรือเปล่าว่าคืออะไร อันนี้คือเป็นเทปค่ะ เป็นเทปของยี่ห้อ 3M อีกแล้วจริงๆไม่ต้องเป็น 3M ก็ได้นะแต่ว่านกเชื่อมั่นในยี่ห้อนี้นะคะว่าเขาใช้ เจ้าตัวกาวเนี่ยที่แบบไม่ให้ก่อเกิดสารระคายเคืองแน่นอนคือเป็นเทปสกอตเทปค่ะที่เขาไว้แปะกับผ้าก๊อซ กับผิวของเราอะนะคะ วิธีการก็คือไม่ยากเลยค่ะเดี๋ยวนกขออนุญาตนะเพราะว่านก ต้องใช้2มือเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ คลิกโอเค มันจะหมดแล้ว โอเค ก็คือว่าให้เราเอามาร์คอุ่นเนี้ยค่ะ โปะไปบริเวณสิวของเราค่ะ ที่แดงๆตุยๆอยู่นะคะ สำหรับสิวที่แห้งแล้วนกไม่แปะแล้วเนาะ นี่ แปะเข้าไป แปะเข้าไป ก็คือแปะให้หนานิดนึงอะค่ะ นกไม่ได้แปะทั้งหน้าแล้วนะ เพราะว่าบริเวณอื่นนกไม่ได้มีปัญหาค่ะ คือมันมีปัญหาแค่เรื่องรอยใช่ป่ะ นี่ แปะไว้นะ <laughs> นกเอาเจ้าสกอตเทป ที่บอกไปเมื่อตะกี้ค่ะ จะมาแปะ เจ้าตัวมาร์ค จริงๆแล้วมันเป็นแบบว่าเรื่องอะไรที่แบบง่ายมากเลยนะ แต่แบบบางคนอาจจะลืมนึกไง คือแบบ เขาเรียกไงนะ มันง่ายเกินไปป่ะ จนเราลืมนึกถึง แล้วเราก็ตัด ให้เจ้าสกอตเทปเนี่ยค่ะ แปะเอาไว้ ฟึบ เพราะว่า <laughs> เวลาเรานอน คือนกนะคะ ก็ ไม่ได้เป็นคนนอนนิ่งๆอ่ะ ก็แบบถ้าแบบเครียดๆเมื่อยๆเพลียๆก็ดิ้นเหมือนกันนะ นะคะ ดังนั้นนี่แหละเจ้าสกอตเทป 3M อันนี้แหละช่วยชีวิตนกอีกแล้ว ช่วยชีวิตนกเพราะว่า เขาจะทำให้มาร์คที่เราทาไปแล้วอะค่ะ ไม่หลุดลอกติดหมอนติดผ้าห่มเนาะ ก็ยังอยู่บนผิวหน้าเรา แล้วพอมีเจ้าสกอตเทปมัน สกอตเทปตัวนี้ค่ะ คือเขาไม่ระคายเคืองผิวอยู่แล้ว ถ้าอ่านที่กล่องนะคะ เขาจะบอกว่าเป็นสาร เป็นกาวแบบไม่ระคายเคืองผิว ดังนั้นแปะไปเลยค่ะ ไม่แพ้แน่นอนยันเช้า นกว่านะเจ้าสองใบนี้นะ ตอนเช้านะ เดี๋ยวหัวมันก็เริ่มสุก มันก็เริ่มเหลืองนะคะ อันนี้พอมันมีหัวใช่ป่ะ สิ่งที่ทำต่อไปก็คือนกก็จะแปะไอ้เจ้า 3M ที่เป็นแผ่นดูดสิวอะค่ะ ก็จะแปะไปทีนี้ก็ สบายแหละ <laughs> นี่ค่ะคือเป็นวิธีการรับมือสิวอุดตันของนกนะคะ ที่ขึ้นมาในช่วงก่อนมีประจำเดือนครั้งนี้นะคะ ก็ บอกแล้วว่าสิวขึ้นก็อยากอวดสิวนะคะ ก็ นะ ใครรักษาสิวแล้ว อย่าหลงละเริงนะ ยังไงก็ดูแลตัวเองกันให้ดีๆนะคะ เดี๋ยวเป็นสิวแบบนี้บำนกนะจะไม่สวยนะคะ แต่ว่าถึงจะเป็นสิวนะ สุขภาพจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ช่วงนี้ แต่ว่าก็แต่งหน้าก็ยังแต่งได้อยู่นะคะ แล้วก็ ยังดูแบบโอเคอะยังดูใสร่าเริงลันลาได้ วันนี้ก็ดึกแล้ว งั้นยังไงนกอัปเดตเสร็จแล้วก็ขอตัวไปนอนก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนฝันดีมีความสุขมากๆนะคะ ผิวสวยสุขภาพดีกันนะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ